เป็นกองหลังแทนแล้วกัน ตัวนี้โบ ซูเล่โอมูเซล่า มูเซล่าไม่ไหวแล้ว เออไม่ใช่มูเซล่า อ่า ลองไหม ออสการ์กรุ๊ป อันนี้เป็น นักเตะที่คุณตุลที่สตรีม เอฟ เอ็ม เหมือนกันนะครับ แนะนำมา อืม ให้ลงเลยก็ได้ อืม ไม่แต่จริงๆให้นี่เล่นก่อนดีกว่า สเตตัสดีกว่า โอเค ฮอยลุน อืม ไม่ได้พูดถึงฮอยลุนมานานนะครับ มีทีมสนใจอยู่นะ มีเลเวอร์คูเซ่นนะครับ สนใจ เซ้งฮอยลุนนะครับ อืม สกาวนี่ดรอป อ้าว ไม่ใช่ ผิดคน อืมฮึ เมาส์ เมาส์ไหวไหม เมาส์ให้เมนูนะครับ เมนูจะถนัด เอ่อ deep lying เอ่อ playmaker นะครับ support เวียดยังต้องคุมแดนกลางนะครับ ซูเล่ยังโอเค แรดฟอร์ด อ่า แรดฟอร์ด ให้กานาโชได้ลงบ้างครับ น้องไม่ได้ลงนานแล้ว เกมบทเพลา อืม ไว้ก่อนนะ โอเค วันนี้ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ก่อนไป ซี เอ็ก อยู่ทีม นี้ เอาคนเดียวก่อนแล้วกัน โอเค ไปกันต่อนะครับ อยู่กัน อยู่เป็นเพื่อนกันยาวๆนะครับ โอเค อันนี้เห็นไหม ไม่พอใจนะครับ แต่ ตัวเองเจ็บนะครับ แต่ก็ไม่พอใจ อืม ไม่สมเหตุสมผลเลย ไม่ได้ลงไม่พอใจ อันนี้ทุกครั้งนะครับ ถ้าเล่นในบ้านก็คือเลือก อ่า ให้ความสำคัญกับเกมในบ้านนะครับ แต่จริงๆเพื่อนจะเลือกอันไหนก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับ เหมือนแบบให้ โอ้ยเดี๋ยวนะ ขอโทษ ปรับกลับมาก่อน ให้นักเตะ รู้สึกว่าถ้าเล่นเกมในบ้านเนี่ย เราแพ้ไม่ได้ครับ อ่า แมนยูเปิดฟรีคิกมา ยังไง เวียด อืม แมนยูลูกเตะมุมนะครับ ดาวิดเปิดมา อืม เข้ามือ ใครเนี่ย เฮม เฮ เฮเมน เฮเมนสันเนาะ โซเล่นะครับ กลับมา โซเล่ ไมโน เวียด วอลเล่ ฉลับ เป็นลูกเตะมุมแมนยู ตุนนักเตะหน่อยนะครับ เวียด เปิด เตะมุมมา อืม เข้ามือ อ่าน ผมเรียกว่าเฮเมนแล้วกัน เป็น super save นะครับ เฮเมนอีกแล้ว แมนยูได้เตะมุม ดาวิดเปิดมา การโชคเก็บมาได้ เวียดวอลเล่ เก็บได้อีกแล้ว เอามาอยู่ลูกทุ่ม เวียดมา คาราโช ไมนูเปิดให้ดาวิด ดาวิดลากสุดเส้นเปิด มงสกัดไปได้ครับ ไปเกมสวนกลับของ อ่า ของเลสเตอร์ แมนยูตัดบอลได้ เวียด กาลาโช กาลาโชลากมา อืม ตอนนี้เลสเตอร์ยังไม่มีโอกาส อ่า ยิง ได้ยิงแมนยูเลยนะครับ แต่ครองบอลมากกว่าแมนยูนิดนึงนะครับ อืม ไม่มีโอกาสยิงกันเลยนะ แมนยูลูกทุ่ม ดาวิด เปิด ซูเล่ อืม ไม่ใช่ซูเล่นะครับ เราได้ลูกเตะมุม ดาวิดเปิดมา อืม ยังเป็นลูกเตะมุมของแมนยูนะครับ เวียดเปิดเตะมุม โชว์เก็บบอลมา ดาวิด อูวาเบกาโน ผมอ่านว่ามัฟเฟียบแล้วกัน ม็อบ มัฟเฟียบ เฟียด ฟรีคิกแมนยูนะครับ อืม ปั่นติดกำแพง อ่า เลสเตอร์ลูกฟรีคิก จ่ายบอลสั้นๆมานะครับ เวตกาด ซีเอ็กเปิดมา อืม แมนยูแต่บอลกลับมาได้ อ้าว ยังได้อยู่นะครับ เลสเตอร์ ซีเอ็ก เปิดมา โอ้ย เอาแล้ว เออ แมนยู เอ่อ เลสเตอร์เปิดยาวขึ้นมา ก็เข้าทางแมนยูหมดนะครับ วาเบกาโน่ลากขึ้นมาเอง มอร์เฟียส เปิด กานาโช อืม มงชนคาน แน่นคานซะด้วย บุกเยอะแต่เข้ากรอบแค่สามนะครับ อ่า เป็นฟรีคิกของ เอ่อ เลสเตอร์ ยังได้เตะมุมนะครับ เลสเตอร์ เลสเตอร์ซิตี้ ซีเอ็ก เปิดเตะมุม อืม ไมนูมงมา ยังเข้าทางดาก้านะครับ ซีเอ็ก ล้ำหน้าไหม ล้ำหน้า อ่า โอวาเบกาโน่ก็เล่นไม่ดีเหรอ นะ ขอปรับเปลี่ยนนิดนึงนะ เรื่องจังหวะกับ มันเน้นเล็ก เปิดเน้นเปิดทุกๆแบบ โอเค ไปกันต่อนะครับ อ่า แมนยูทำเกมบุกขึ้นมา โห เนลสัน ตัดบอลมาแบบอย่างสวยนะฮะ โอกาสของ อื้อหือ วอลเล่ข้ามคานนะครับ เลสเตอร์เริ่มมีโอกาส แต่ยังยิงไม่ตรงกรอบครับ แมนยู ทำเกมขึ้นมา โอ้โห โดนตัดออกมาได้นะครับ แต่โยนมาก็ยัง ไม่มีใครนะครับ ก็จะเป็นแมนยูเก็บมา เปิดฉลับนะครับ เป็นลูกเตะมุมแมนยู เกมนี้เริ่มตึงนะฮะ เจอทีม บิ๊กเนมนี่ขึงเขา เจอทีม โอ้ กลางกลางตารางนี่เรา โดนขึงซะงั้น แถมโกเหนียวด้วยนะครับ อ่า กาโชบุกมา โอ้ยไปเก็บบอลได้ เปิด อีวานเฟอร์กูสันนะครับ มงข้ามคาน อาซูเล่เล่นไม่ออกฮะ อีวานนะครับ กานาโช หาช่อง อืม ยังได้อยู่เวียด เวียดหาช่องมา ยิง เซฟได้อีกแล้วนะครับ ยังอยู่ลูกเตะมุม เวียดเปิดมา มาโชว์เก็บบอลได้ เปิดวามแกโน ดาวิด อืม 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 ได้ลูกฟรีคิกนะครับ อ้าวทดเวลาไปเจ็บหนึ่งนาที อะไรกันเนี่ย สูเล่เล่นไม่ออกก็เป็นยาเมา อืม วันนี้ โห สแตทดีมาก แต่เล่นบอลไม่ได้ฮะ เอ่อ จะต้องเป็นใคร เป็นเมาส์ อืม โทแบกกองหลังแมนยู เกมนี้เล่นไม่ดีนะ แต่ไม่เป็นไร ยัง หกจุดห้า อยู่ยังได้อยู่ เราบุกเลยนะครับ ไป ลุยกันต่อนะครับ ครึ่งหลัง เลสเตอร์เคลียร์เริ่มเกมบ้างครับ เวสการ์ด คริสเตียนเส้น อืม ไมนู สกัดออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์ ยังเป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์นะครับ ตอนนี้แมนยูตัดบอลได้แล้ว เมาส์เปิดมา อืม อ่า ดาวิดเก็บบอลได้ เมาส์ เวียด ดาวิด อือหือ โดนสกัดออกหลังไปก่อนนะครับ เป็นลูกเตะมุมแมนยู สู้สู้สู้ เวียดเปิดเตะมุมมา อื้อหือ เข้ามือผู้รักษาประตูเลสเตอร์นะครับ จะต้องปรับนิดนึงนะ เล่นอย่างสั้นนะครับ เลสเตอร์จ่ายมา อืม ขีดเส้น ขึ้นมาได้วนกลับมา เดี๋ยวแมนยูหาทางตัดบอลให้ได้นะครับ ตัดบอลได้แล้ว อย่าเมา เมา เวียด ยิงเองไหม เรียบร้อย โอ้ย เวียดนะครับ ตัวพลิกเกม โอ้อย่าเมา โอ้โห เปิดกลับมาสวยมาก เวียด โอ้โห มีอยู่ช่องเดียวนะครับ อือหือ แมนยูนำหนึ่งศูนย์นะครับ อ่า เราดีใจมากไม่ได้ ทีมเลสเตอร์ อ่าเลสเตอร์ทำเกมขึ้นมาบ้าง ซี เอ็กซ์ อ่าแมนยูตัดบอลได้ อ่าเริ่มตัดบอลได้แล้วอย่างเงี้ยเข้าทางแมนยูละ ให้ remove remove อืม โอเคไปต่อนะครับ แมนยูลูกทุ่ม ฮัลโหล เมาส์ อีวัน อืมไม่ตรง เอ่อไม่ตรงการาโชนะครับ ในเกมสวนกลับของเลสเตอร์ แมนยูก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับนำแค่ลูกเดียว ยังมีเวลาอีกเยอะ เปลี่ยนจากบุกเป็นยืดหยุ่น ในเกมของเลสเตอร์ครับสวนกลับขึ้นมาเอาละโล่งเชียว โอ้โห เปิดกลับมาสวยมากครับแต่ยิงไม่ตรงกรอบ อันนี้น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เดี๋ยวจะเสียประตูนะครับให้โตนิโบลงมาเล่นบ้าง ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับเพราะว่ากองหลังเรา ฟอร์มดีกันหมด นอกนั้นยังโอเค ไป อย่างน้อยเรามีโอกาสชนะนะครับนำหนึ่งศูนย์ เมาส์เปิดมาให้ดาวิด ดาวิด ยิงเองไหมอืม super save ครับอย่าเมา อ้าวล้ำหน้าล้ำหน้าอย่าเมา แมนยูมีโอกาสสิบเอ็ดครั้งนะครับกับหกได้มาหนึ่งลูก โอ้โหมงย้อยๆเกือบเข้านะเข้าใต้คานปัดออกไปได้นะครับคอสซ่า ลูกเตะมุมของเลสเตอร์ เปิดมายังไม่พ้นนะครับมงมาไปเข้ามือคอสซ่า เรามีโอกาสเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอ้มาอีกแล้ว อันตรายแล้วเดี๋ยวนะ เปลี่ยนเป็นสมดุล ใจเย็นๆโอ้มาอีกแล้ว super save เฮ้ย ไม่ดีแล้ว เดี๋ยวนะใจเย็น เอ่อ ยืนคุมจังหวะ บุกมาบ่อยขนาดนี้นี่ มีโอกาสนะครับเรานำแค่หนึ่งลูกเอง เราแพ้ไม่ได้นะครับ เราต้องเก็บสามแต้ม ถ้าจะลุ้น แชมป์พรีเมียร์ลีก เราจะรักษาแชมป์พรีเมียร์ลีกไว้ได้ไหมนะครับ เพราะฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลที่สองนี้เรา ได้ถ้วยพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับ เวียด โอ้โห อีวานกาโชยังได้อยู่ กาโชมา ดาวิด ดาวิดลากมา ยิงเอง ปัดอีกแล้ว อืม ลูกเตะมุมแมนยูนะครับ ดาวิดเปิดมา อืม กาโช เปิด อืม เข้ามือผู้รักษาประตูครับ เป็นเกมเลสเตอร์นะเล่น บอลสั้นๆมา แมนยูตัดบอลได้เอออีวาน กานาโช จะทำอะไรได้ไหมกานาโชยิง โอ้โห เซฟอีกแล้ว เหนียวไว้ไหนเนี่ย เวียดเปิดเตะมุม อืมกานาโชเก็บบอลได้ ลากเข้ามาโตนิโบ เปิดให้ดาวิด กลับมาเอาหืมยังสกัดออกหลังมาได้นะครับเป็นลูกเตะมุมแมนยู เราต้องเอาประตูที่สอง ไว้ก่อนนะครับ เพื่อความสบายใจ โอ้โหเอาจนได้ดาวิดนะครับอืม สุดๆเกมที่แล้วก็ยิงนะครับเกมนี้ก็ยิง ลูกที่สองของฤดูกาลนะครับอืม มาเข้าทางครับมง เข้าไปเลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้โค้ชแนะนำ เอาไม่ขึ้นมา ขึ้นมาไม่ขึ้นโอเคไม่เป็นไร ไปกันต่อนะครับ เลสเตอร์ทำเกมมาบ้าง ก็หายใจหายคอได้ คล่องขึ้นนะครับนำสองลูก แต่ยังพอมีเวลานะครับ ยังไงอย่าอ่านี่มาแล้ว ยังไงก็อย่าให้อ่าเลสเตอร์ขึงนะครับอยู่ทำเกมขึ้นมา อ่าเกมสวนกลับเลสเตอร์นะครับ ซี เอ็ก อ๋อแย่งบอลมาได้อ้าวไม่ได้อ่าได้อยู่ อาราโช อีวานเปิดมาให้ยาเมาถึงไหมไม่ถึง เฟส ยังได้ลูกเตะมุมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ดาวิดเปิด อืมตัวนี้โบมงข้ามคาน โอ้ตัวนี้โบเล่นดีกว่า ตัวเปกาโน่อีกไง เงียบกันเลย มาอยู่ลูกทุ่ม เมาส์ โทนี่โบ โรเบโน เริ่มคลองบอลหาช่องนะครับ นี่กลับไป ชาเมา เปิดมาได้นะครับ เมาส์ โดนตัดมายังได้อยู่คาราโช เซฟอีกแล้วจะเหนียวไปไหนเนี่ย โห เจ็ดจุดสองเลยนะ ลูกทุ่มแมนยู เปิดมา ปัดมา ดาวิดยังเก็บมันได้ ทีมเล็กมันน่ากลัวจริงครับทีมเล็กนี่โอ้โห เล่นด้วยยากมากอะ่ะ ดีนะที่เราได้ยิงนำก่อนนะครับ ทีมเล็กน่ากลัวทุกเกมเลยเอ้ยทุกทีมเลย ฤดูกาลที่สามฤดูกาลที่หนึ่งที่สองนี่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับพอฤดูที่อ้าวโอ้โห บทจะได้ก็ได้ง่ายๆนะ มาดูภาพช้ากันนะครับลูกเตะมุมของดาวิดเปิดมา วงสกัดออกมาเข้าทางกานาโช ลากเข้ามา ปั่นโค้งโค้งโอ้โหลูกนี้สวยมากนะครับแมนยูนำสามศูนย์ สบายใจแล้ว โห กว่าจะได้ประตูแรกนี่เล่นเอาหืดจับเลยนะครับ ทีมเล็ก ตัดบอล ครองบอลได้ดีแล้วแถมโกเหนียวด้วยครับแต่ละทีม เดี๋ยวขอชื่นชมนักเตะสักเล็กน้อยนะ ทำดีก็ชมนะครับ อย่ามาเปิดมาโอ้โหอีวานเฟอร์คันตอนนี้นำอยู่อะไรก็ดีหมดนะครับตอนนี้ เป็นโมเมนตัมของแมนยูนะครับ แต่ปีนี้ ทีมเล็กน่ากลัวจริงๆ แต่ละทีมนี่โอ้โหชนะยากมากเลยอะ แต่ดีที่ยังชนะนะครับ อ่าเป็นเกมน่าจะเป็น action สุดท้ายของเลสเตอร์นะครับ ซี เอ็กซ์ ลากขึ้นมา เปิด อืมเข้ามือคอซ่านะครับ จ่ายสั้นๆมา รอ รอเป่านกหวีดจบหมดเวลานะครับ เริ่มครองบอลกันแล้ว ไม่รีบแล้วนะครับ อ้าวยังมีโอกาสยิงอีกไหมเนี่ย อ้าวโดนตัดไปได้นะครับ อ่าหมดเวลาแมนยูเอาชนะเลสเตอร์ ซิตี้ไป สามศูนย์ นะครับ เรายังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์นะครับ โอ้ตอนแรกเกือบเกือบแพ้ซะแล้ว